มาร่วมกับเราผจญภัยในการเดินทาง สำรวจความอยู่รอดดั้งเดิมของมนุษยชาติ เป็นพยานในการต่อสู้ ความแข็งแกร่ง และกระบวนการวิวัฒนาการที่สร้างมนุษย์อย่างเรา วันนี้ วันใหม่อีกวันขึ้นบนทุ่งหญ้าโบราณ ดวงอาทิตย์โผล่ขอบเนิน แสงเหลืองบางละลายบนหญ้าเปียกน้ำค้าง บรรพบุรุษมนุษยชาติคนโฮโมฮาบิลิส ตื่นขึ้นร่วมกัน เสียงลมพัดผ่านพุ่มน้ำ เสียงนกชาวร้องเรียกฝูง บนแขนแม่โฮโมฮาบิลิส คือเด็กทารกแรกเกิด ผิวชมพูมัวใต้ชั้นใบห่อดิบ ทางเผ่าออกเดินทางไปหาอาหาร พวกเขาเคลื่อนไหวเป็นแถวหลุม ตากวาดไปมา หูตั้งฟังทุกเสียง แม่และลูกนั่งข้างโคนต้นไม้ใหญ่ โคน รากสารเหมือนเปลธรรมชาติ แม่พิงหลังกับลำต้นอุ้มลูก ส่วนเผ่ากระจายหาอาหาร คนชำนาญกว่าเข้าไปในหญ้าสูง พวกเขาหักกิ่งไม้แข็งแรงเหลาหัวเป็นแหลม เครื่องมือดิบแต่มีประสิทธิภาพ พวกเขาเดินแก้มหลังแล้วนอนราบลง ดูเหมือนกำลังซุ่มดูอะไรบางอย่างตามลม เสียงก้าวเท้าบนดินแห้งเบามาก เสียงหญ้าโดนผิวหนังผสมจังหวะหายใจกลั้น จู่ๆข้างหน้าหมาป่าตัวหนึ่งปรากฏ ก้มหัวต่ำหาหญ้าออก ทุกคนทันที แห่กันเปิดวงโค้งเงียบๆล้อม หมาสะดุ้งพุ่งย้อนทิศวงคนปิด ไม้เท้าตีลงเสียงเท้าทุ่ม ฝูงคนร่วมแรงหักล้มเหยื่อ อาหารเช้าได้แล้ว พวกเขาพักสักครู่ใต้โคนไม้ที่แม่กับลูกรออยู่ เหงื่อซึมไหลจังหวะหายใจค่อยสม่ำเสมอ หลายคนแยกไปหาฟืน มัดกิ่งแห้งแต่ละมัดถูกลากมาเรียงเป็นรูปกรวย พวกเขาสร้างไฟด้วยเครื่องมือดิบ ประกายไฟติดเชื้อไฟแห้งควันบางขดขึ้น เนื้อถูกแหลด้วยเศษหินคมเสียบไม้ยาว วางบนฐานแดงพลิกมือจังหวะสม่ำเสมอ กลิ่นเนื้อย่างหอมหวนขึ้นก้องทั่วทุ่งกว้าง แม่โฮโมฮาบิลิสวางลูกที่ขอบโคนไม้ ใช้ใบแห้งและกิ่งไผ่ร้องไห้ที่นอนนุ่มกว่า และลุกขึ้นไปกินกับเผ่า ทุกคนเมื่อยท้องหิวคะนอง ความสุขจากชัยชนะทำให้พวกเขาเกือบลืมทุกอย่าง แต่ก็เขา แต่ไกลๆ ท่ามกลางเงาแดดแตกกระจาย เสือตัวหนึ่งกำลังเงียบๆเข้ามา ตาเหลืองจับจ้องโคนไม้ที่มีเด็ก มันซุ่มดูหยุดแอบแล้วเข้า ทั้งกลุ่มยังหลงกลิ่นเนื้อ มือพลิกเสียบ ปากยิ้มคุย ไม่มีใครสนใจ เสียงร้องเด็กจู่ๆฉีกอากาศ เสียงแผ่วตกใจ ดังกองจากโคนไม้ทำให้ทุกคนสะดุ้ง พวกเขาทำเสียงเนื้อหล่นหันเร็วพุ่งวิ่ง รอยเท้าเจาะแตกเต็มดินแห้ง มาถึงโคนไม้แม่เพิ่งอุ้มมือขณะร้องไห้สำลัก แล้วสิ่งเศร้าเกิดขึ้นกับทารกโฮโมฮาบิลิส เด็กไม่ดิ้นอีกต่อไป ลมหายใจอุ่นเหมือนเพิ่งถูกดึงออกจากโลก แม่อุ้มลูกที่หน้าอกเสียงสะอื้นเหมือนมีดหั่น เสือยังยืนเอียงตัว พร้อมให้อีกดาบ หากใครกล้าบุกเขา การเผชิญหน้าระหว่างชายและเสือเกิดขึ้น ชายก้าวออก กิ่งไม้เท้ารัดแน่นในมือ เขาคำรามเพื่อดึงความสนใจจากแม่ เสือหดต่ำเขี้ยวแสงตาไม่กระพริบ พวกเขาพุ่งใส่กันในช่วงเวลาสั้นเหมือนฟ้าผ่า แต่คนเดียวเขาไม่ใช่คู่แข่ง การเหวี่ยงเหมือนค้อนตีทำให้เขาโซเซไหลแสบปวด เขายังยืนค้ำไม้เท้า หายใจหอบจ้องสัตว์เพื่อยืดเวลา เสียงเท้าทุ่มกรีดกรานมา ทั้งเผ่าวิ่งสร้างเป็นวงโค้ง กิ่งแก่นยกสูงตีลง เคาะพื้นดิน เคาะพุ่มหญ้า สร้างเสียงทุ่ม พวกเขาร้องดังก้าวเท้า ขว้างหินพร้อมกันเหมือนร่างใหญ่ เสือถอยทีละก้าว หูตั้งคำราม มันเอียงหัวหาทางหนี แล้วมันหันเร็วพุ่งไป เงาลายหายในแนวหญ้า เมื่อเสือจากไป ครอบครัวกอดกันร้องไห้ พวกเขาได้บทเรียนโหดร้ายท่ามกลางทุ่งหญ้า นักล่าสามารถปรากฏทุกเวลา และทุกนาทีประมาท อาจแลกด้วยสิ่งมีค่าที่สุด รุ่งอรุณทอดบนทุ่งหญ้าโบราณ ลมเช้าลื่นผ่านหญ้าสูงยังชุ่มน้ำค้าง อีกวันหนึ่งบรรพบุรุษมนุษยชาติออกจากที่หลบภัย กระจายไปทั่วขอบป่าเพื่อหาอาหาร พวกเขาเดินตามทางเดินของสัตว์ป่า ตาสแกนพื้นดิน หูฟังการเคลื่อนไหวเบามากในหญ้า พร้อมกันนั้นบนทลายอุ่น งูใหญ่ตัวหนึ่งกำลังออกจากรัง คลานไปหาเหยื่อตามกลิ่นหนูและลูกนก เมื่อมันจากไปรอยตัวโค้งยังพิมพ์บนทลาย พุ่มใบแห้งคลุมเอิบปากรังไข่ โฮโมฮาบิลิสดมกลิ่นไข่ ไม่อ่านแนวทลายเคลื่อนไหวจึงตามมาถึงขอบพุ่ม มือแกร่งคล่องแคล่วเอาไข่หลายฟอง ตอกแตกดูดทีละชิ้นขนเหนียวเต็มพลังงาน พวกเขากินรีบแต่ยังเฝ้าระวัง เพราะรู้รังไข่ไม่ค่อยมีใครเฝ้า งูยังไปล่า ไม่รู้เลยว่ารังไข่ของตนกำลังถูกโจมตี มันตามทางอุโมงค์ต่ำลิ้นผายออกวัดกลิ่น โฉบผ่านโคนไม้และโพรงหิน ดวงอาทิตย์ขึ้นสูงเสียงแมลงกอง เมื่อกินไข่จบพอสำหรับเช้าหนึ่ง บรรพบุรุษมนุษยชาติเมื่อกินอิ่มก็นอนพักบนพื้นดินแห้ง ตาเปิดปิดตามจังหวะลม ใกล้เที่ยงงูกลับหลัง มันคลานมาถึงขอบตรายจมูกแตะเปลือกแตก กลิ่นไข่ขาวแฉะในอากาศร้อน เมื่อกลับถึงรังเห็นไข่ถูกกินหมด มันสะดุ้ง หัวยกสูงตัวพองเสียงสายผ่านช่องปาก ความโกรธทำให้มันหาเส้นกลิ่นแปลกเร็ว เปลี่ยนตามทางนำไปเงาคนที่กำลังพักไกลนั้น งูเข้าใกล้เพื่อแก้แค้น หัวยกรูปตัวเอส ปากอ้าเผยเขี้ยวเกี่ยว ตรงสู่โฮโมฮาบิลิสนอนชิดโคนไม้ แปลกใจ มันพุ่งมาผ่านวงตัวหนารอบอกและสะโพก รัดแน่นทีละจังหวะ ชายที่ถูกพันกระโดดขึ้นมือจับตัวงู พยายามแหย่นิ้วเข้าช่องพันเพื่อเปิดวงรัด ลมหายใจเขาสั้นลงหน้าเสียว ขาจับแน่นรากไม้เพื่อเอาจุดยึด ภรรยาเห็นก็พุ่งไปตามขอบหญ้า เพื่อแจ้งทางเผ่า เผ่าโฮโมฮาบิลิสทั้งหมดเข้ามา สร้างวงครึ่งโค้งรอบงูถือไม้เท้า พวกเขาตีแรงส่วนตัวงู ไม่แตะคนที่ถูกพัน เปลี่ยนมุมต่อเนื่องให้งูไม่ทันหันหัวสู้กลับ เสียงไม้เท้าทุบทับใส่หญ้าและดิน เศษหินปลิวฝุ่นแห้ง ฟุ้งขึ้นปิดตาสัตว์ หลังสักครู่งูอ่อนลง วงรัดช้าลงหัวลดต่ำลิ้นแลบออกเหนื่อย มันหาทางหลบตัว แหวกออกจากปลายไม้เท้าคลานเฉียงเข้าพุ่มไผ่ ทิ้งแนวหญ้าโคนและเกล็ดหล่น ไม้เท้าดาบสุดท้ายเคาะใส่ช่องว่าง แล้วทุกคนยืนนิ่งฟังเคลื่อนไหวแน่ใจว่ามันถอยไกล ชายถูกคลายวงพัน หายใจสะบักออกกอดอกตายังเบลอ ทุกคนช่วยเขาพยุงออกจากที่อันตราย เดินตามขอบดินสูงเพื่อหลีกพุ่มไผ่ เปลี่ยนตำแหน่งพักไปบริเวณว่างโปร่งกว่า เมื่อจังหวะหัวใจและลมหายใจสงบ พวกเขาลงไปช่วงฐานตื้นเพื่ออาบล้าง ไล่กลิ่นเลือดและกลิ่นงูติดผิวหนัง น้ำเย็นไหลผ่านน่อง เสียงหัวเราะเบาดังขึ้นหลังความตึงเครียด เหมือนเส้นด้ายปลดเปลื้องความกลัวที่ยังค้าง พวกเขาล้างไม้เท้าสะอาดเก็บหินแหลมอีก ตรวจถุงใบและส่วนอาหารที่เหลือ ดวงอาทิตย์เช็คไปทิศตะวันตก เงาคนยาวบนหญ้า อันตรายผ่านไป โฮโมฮาบิลิสกลับแบ่งกลุ่มปรับรูปแบบ ดำเนินการเดินทางหาอาหารต่อ พวกเขาไม่เข้าพุ่มไผ่ที่เพิ่งมีอันตราย แต่โค้งตามขอบลม หาผลป่า หัวรากและรอยเท้าสัตว์เพื่อทำเครื่องหมายเป้าหมายให้พรุ่งนี้ เสียงเปล่ากลับมาจังหวะสม่ำเสมอ ตามองไกลกว่าปกติ และทุกก้าวนำบทเรียนเพิ่ม ไม่มีมื้ออาหารใดฟรีท่ามกลางทุ่งหญ้า